สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กที่น่ารักนะคะ มาพบกับครูใจนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ชั่วโมงภาษาไทยนะคะ เราจะมานะคะ เรียนรู้มาทบทวนนะคะ การใช้สระไอนะคะ ไอ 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 โอ้ มีตั้งสี่ไอนะคะ อ่า มาดูไอแรกนะคะ สระไอไม้มาลายนะคะ ไอตัวที่สอง สระไอไม้ม้วน ไอตัวที่สาม ไอที่เขียนแบบ ออม ไม้หันอากาศ โย ไอ ออะโยไอนั่นเอง และ ไอตัวสุดท้ายคือสระไอไม้มาลาย ออ่างโยยักษ์ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ว่าไอ ไอ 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 สระไอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใช้แตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การใช้สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย แล้วก็ไอที่เป็นอไม้อากาศโยไอแบบนี้นะคะ แล้วก็ไอที่เป็นสระไอไม้มลาย แล้วก็โยยักษ์แบบนี้นะคะอ่ามาดูนะคะ ข้อหนึ่งการใช้สระไอวงเล็บไม้ม้วนนะคะ สระไอไม้ม้วนก็คือมันม้วนๆเข้าข้างในแบบนี้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆรู้จักนะคะใช้เขียนคำไทยแท้เพียง ยี่สิบ คำเท่านั้นนะคะ ยี่สิบ คำนะคะ คือคำว่าใกล้ ใคร ใคร ใจ ใช่ ใช้ ใด ใต้ ใน ใบ ใบ้ ไฟ สะใภ้ ใย ใส ใส่ ให้ ใหญ่ ใหม่ ไหลค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นบทกลอนช่วยจำคำที่ใช้สระไอ สระไอไม้ม้วนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ไฟใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี อ่าทีนี้นะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับซิว่าคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนั้นมี ยี่สิบ คำจริงหรือไม่นะคะ เดี๋ยวมาช่วยคุณครูนับกันนะคะคำที่หนึ่งนะคะอ่าเริ่มตั้งแต่วรรคแรกเลยนะคะหนึ่งคำว่าใหญ่ สองใหม่ สามให้ สี่ไท ห้าใช้ หกไฟ เจ็ดใจ แปดใส่ เก้าไหล สิบใคร สิบเอ็ดใคร สิบสองใบ สิบสามใส สิบสี่ใด สิบห้าใน สิบหกใช่ สิบเจ็ดใต้ สิบแปดใบ เก้าใหญ่ และยี่สิบใกล้นะคะคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนมี ยี่สิบ คำนะคะ ต่อไปค่ะข้อสองการใช้สระไอไม้มลายนะคะ สระไอไม้มลายหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ การเขียนคำไทยทั่วไปนอกเหนือจาก ยี่สิบ คำในข้อหนึ่งนะคะ ก็คือนอกเหนือจากคำที่ใช้สระไอไม้ม้วน ยี่สิบ คำนั่นเองนะคะอ่าคำที่นอกเหนือจากคำที่ใช้สระไอไม้ม้วน ยี่สิบ คำจะใช้สระไอไม้มลายนะคะ เช่นคำว่าไกลกอลอไอไกลนะคะ แต่คำว่าใกล้นะคะ ใกล้นะคะ ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ แต่คำว่าไกลจะใช้สระไอไม้มลายนะคะ เด็กๆอย่าจำสับสนนะคะ ลูกอย่าจำสับสน ใกล้ใช้ไม้ม้วน ไกลใช้ไม้มลายนะคะ ต่อไป ไข ขอไอไข ตะไคร่นะคะ ตะไคร่ ตะไคร่ในที่นี้ก็คือนะคะ พืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในน้ำสีเขียวๆ เราเรียกว่าตะไคร่น้ำนั่นเองนะคะ ใจ ใจคำนี้จอไอใจนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สระไอไม้ม้วน ถ้าจะ ถ้าใจที่ใช้สระไอไม้ม้วนคือใจของเรา หัวใจจิตใจของเรา แต่ใจที่ใช้สระไอไม้มลายนะคะ เราจะเรียกไหม ไหมเช่นไหมพรม เราเวลาเราไปซื้อไหมพรมนะคะ เราจะเรียกนะคะ สรรพนามของไหมพรมว่าใจนะคะ ซื้อ ซื้อไหมพรมสีชมพูหนึ่งใจ ไหมพรมสีชมพูสองใจนะคะ หนึ่งใจสองใจก็คือหนึ่ง หนึ่งชิ้นสองชิ้นนั่นเองนะคะ เราเรียกเป็นใจ ต่อไปตะไบนะคะ ตะไบเช่นตะไบเล็บใช่ไหมคะ ผลักไส ร้องไห้ ไม่ เหลวไหล บันได ลำไย ใต้นะคะ ใต้คำนี้นะคะ คือ คือไฟ คือการจุดไฟนะคะ สอง ใช้เขียนคำที่มาจากภาษาอื่นทั้งหมด เช่น ไดนาโม นะคะ ไดนาโม นี่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาต่างประเทศ แม่น้ำนาย ไนล่อน ใต้ฝุ่น ไพศาล ไม้ ใต้กง เจียระไนนะคะ สาม คำที่มาจากภาษาเขมรใช้สระไอไม้มลายทั้งหมด เช่นคำว่าทางไหน นะคะ ไข สบาย พไทย ใดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสาม การใช้สระอะไอนะคะอ่านว่าไอเหมือนกันก็คือนะคะไอตัวนี้ก็คือออ่างมันอากาศยอยักษ์นะคะ ใช้เขียนคำบาลีสันสกฤตซึ่งมีเสียงอะและยอยักษ์ตามเช่น ชัย โชอะโยชัยนะคะ ก็คือชัยชนะนะคะมาจากชยะ นั่นเองนะคะคำต่อมาคำว่าภัยพออะโยภัยมาจากพยะ ไข พออะโยไขมาจากขยะ มาลัย มาลัยมาจากมาลยะ วินัย วินัยมาจาก วินยะ นิสัย นิสัยมาจาก นิสยะ อนามัยอนามัยมาจาก อนามยะ อาศัยอาศัยมาจาก อาสยะ ข้อสองนะคะใช้เขียนคำบาลีสันสกฤตซึ่งประสมสระอะและมีตัวยอยักษ์สะกดเช่น อัยกา นะคะไอยิกาเป็นต้นนะคะอ่ามันมันดูเหมือนคุณครูค่ะหนูงงจังเลยสับสนจังเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะคุณครูเอาอ่าความรู้นะคะมาให้เด็กๆนะคะเดี๋ยวพอเราเรียนในระดับสูงขึ้นไปนะคะประถม อ่าประถมศึกษาประถมศึกษาปีที่สาม สี่ ห้า หกนะคะเราจะได้เรียนคำเหล่านี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่การใช้สระไอไอตัวนี้คือนะคะ สระไอไม้มลายแล้วก็จะมีนะคะตัวพยัญชนะอยู่ตรงกลางแล้วก็มียอยักษ์อยู่ข้างหลังนะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะคำว่าประเทศไทยใช่ไหมคะประเทศไทยคำว่าไทยนะคะ จะใช้สระไอไม้มลายทอทหารแล้วก็ยอยักษ์ใช่ไหมคะอ่าเรามาดูกันนะคะเขาบอกว่าเขียนคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งเดิมเขียน เขียนแบบนี้ A นะคะ นะคะแล้วก็ขีดแล้วก็ยอยักษ์แล้วก็ยอยักษ์เช่น ชัยนะคะชัยนะคะ มาจาก ภาษาบาลีสันสกฤตนะคะเวไนนะคะไวยากรณ์อสงไขยอธิปไตยไส สาไถนะคะไทยทานนะคะอ่าเดิมจะเป็นสระเอแบบนี้ใช่ไหมคะชัยนะคะมาจาก อ่านว่า เชยะ ใช่ไหมคะเวไนก็ เวเนยะ นะคะอ่ามาจากภาษาบาลีสันสกฤตนั่นเอง สอง เขียนคำพิเศษบางคำเช่นไมยราบนะคะ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ ที่เวลาเรา เอามือไปโดนหรือว่าเราเอาเราเอามือเราไปสัมผัสเนี่ยใบของเขาจะหุบลง เราเรียกว่าต้นไมยราบนั่นเองนะคะ สาม เขียนคำไทยซึ่งหมายถึงประเทศหนึ่งชนชาติหนึ่ง และ ของอ่าเป็นชนชาติหนึ่งนะคะ ของประเทศไทยด้วย เช่นประเทศไทย คนไทย ไทยน้อย ไทยใหญ่นะคะ เป็นชนชาตินั่นเอง เป็นชาติพันธุ์นั่นเองนะคะ ชนชาติไทยใหญ่นะคะ พริกไทย กล้วยน้ำไทย น้ำอบไทยนะคะ คำว่าไทยนะคะ จะใช้ <coughs> ขออภัยนะ คำว่าไทยจะใช้สระไอไม้มลาย ทอทหาร แล้วก็ยอยักษ์แบบนี้ค่ะ สี่ เขียนคำไทยซึ่งหมายถึงความเป็นอิสระ ความไม่เป็นทาส เช่น เป็นไทยแก่ตัวแล้ว อ่าทีนี้นะคะเรามาเล่นเกมกันนะคะอ่าเด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะอ่าคุณครูนำความรู้มาฝากนะคะเด็กๆอาจจะงงครูขาทำไมเด็กๆดูยากจังนะคะไม่ยากนะคะอ่าให้เราทราบเป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับสระไอไอที่เขียนออ่างมีอากาศยอยักษ์ไอที่เขียนสระไอไม้มลายตามด้วยพยัญชนะและก็ยอยักษ์แต่ที่ให้เด็กๆจำนะคะอยากให้เด็กๆได้จำได้เรียนรู้คือสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะอ่าเกมนี้บอกว่า สระไอเอ๊ะสระไอไม้ลายหรือสระไอไม้ม้วนดีนะคิดให้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย อ่ามาดูกันนะคะคำสั่งบอกว่าให้เพื่อนๆเลือกเห็ดหนึ่งดอกเพื่อสุ่มคำถามนะคะอ่า ลองมาลองสุ่มนะคะ อ่าคุณครูเลือกนะคะหมายเลขหนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งนะคะมีคำว่า ขออูทูโคไม่โทผู้มีคำว่าผู้แล้วก็นะคะ จุดจุดจุด หอหีบนะคะยอหญิงแล้วก็ไม้เอกอ่ะน่าจะเป็นคำว่าผู้ใหญ่เอ๊ะผู้ใหญ่ใช้ไม้มลายหรือไม้ม้วนนะคะ อ่ะใครว่าใช้ไม้มลายยกมือขึ้นใครว่าใช้ไม้ม้วนยกมือขึ้น นะคะคุณครูนะคะ ว่าใช้ไม้ม้วนเอ๊ะจะถูกไหมนะคุณครูเลือกไม้ม้วน อ่าถูกต้องนะคะ ใช้สระไอไม้ม้วนนั่นเองผู้ใหญ่นะคะ อ่ะคุณครูกลับไปหน้าที่เลือกเห็ดไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าโปรแกรมนะคะอ่ะเขาสร้างมานะคะอ่ะถ้าไม่ได้อัดนะคะคุณครูจะสามารถเลือกได้งั้นคุณครูขอ ไปตามลำดับเลยก็แล้วกันนะคะอ่าทีนี้คำว่า คำไม่จุดๆชอช้างไม้เอกน่าจะเป็นคำว่าไม่ใช่ เอ๊ะคำว่าไม่ใช่สระไอไม้ม้วนหรือไม้มลายนะ เอ๊ะคุณครูนะคะ ขอ เลือกสระไอไม้มลาย อ้าวผิดเลยเห็นไหมคะผิดเลยนะคะโดนพ่นไฟ โดนพ่นไฟเลยอ่า โอเคไปคำต่อไปนะคะไปคำต่อไปนะคะต่อไป คำว่าสิ่ง แล้วก็ดอเด็ก น่าจะเป็นคำว่าสิ่งใดนะคะสิ่งใดเอ๊ะจะเป็นสระไอไม้มลายหรือสระไอไม้ม้วนนะ อ่าจะเป็นสระไอไม้มลายหรือสระไอไม้ม้วนนะ ครูเลือกสระไอไม้ม้วน อ่าถูกต้องนะคะอ่าไปคำต่อไปกันเลยนะคะ คำว่าผ้า ใหม่คำว่าผ้าใหม่เอ๊ะใช้ไม้มลายหรือไม้ม้วนนะคำว่าใหม่ คำว่าใหม่อ่ะคุณครูลองเลือกไม้มลาย ปู ผิดเลยนะคะโดนพ่นไฟเรียบร้อยนะคะที่ถูกต้องก็คือสระไอไม้ม้วนนะคะผ้าใหม่นะคะ คำต่อไปบ้านฉันอยู่ อยู่ไกลบ้านฉันอยู่ไกลเอ๊ะ คำว่าไกลใช้ไม้มลายหรือไม้ม้วนนะนะคะคุณครูเพิ่งสอนไปใช่ไหมคะเด็กๆน่าจะจำได้ นะคะ บ้านฉันอยู่ไกลนะคะคุณครูใจเลือก ไม้มลายอ่าถูกต้อง เย่ ไปต่อค่ะ คำว่าหัวใจ หัวใจนะคะหัวใจเนี่ยเมื่อกี้คุณครูเพิ่งสอนว่าคำว่าหัวใจใช้ใช้อะไรนะแล้วก็คำว่าใจ ที่ใช้เป็นสรรพนามเรียกนะคะเรียก ไหมพรมหนึ่งใจสองใจแบบนี้นะคะครูเพิ่งสอนไปนะคะเอ๊ะใจคำไหนใช้คำไหนนะหัวใจคุณครูขอเลือกสระไอไม้ม้วนอ่าถูกอีกแล้วถูกแล้วไปต่อค่ะคำว่าไม้ไผ่ ไม้ไผ่ เอ๊ะ ถ้าเราไม่แน่ใจนะคะเราสามารถท่องกลอนที่คุณครูพาท่องได้นะคะมีคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนมีอยู่ยี่สิบคำเท่านั้นนะคะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คลองคอใฝ่ใจเอาใส่หอมิหลงไหลใครขอดูจะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้ไม่ใช่อยู่ใต้ต่างเตียงบ้าใบถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดีอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ในยี่สิบม้วนของครูเนี่ยไม่มีคำว่าไผ่เพราะฉะนั้นนะคะคำว่าไผ่ต้องใช้ไม้มลายแน่ๆเลยนะคะไม้มลายแน่ๆเลยคุณครูเลือกไม้มลาย นะคะ ถูกต้องอีกแล้วค่ะ อ่าไปต่อ คำว่าใส่เสื้อ ใส่เสื้อนะคะคำว่าใส่เสื้อเอ๊ะคำว่าใส่นะคะ สระไอไม้มลายหรือไม้ม้วนนะ คุณครูเลือกไม้ม้วนค่ะ ถูกต้องอีกแล้วค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าหลงไหล เอ๊ะคำว่าหลงไหลเอ๊ะ คำว่าหลงไหลใช้ไม้มลายหรือไม้ม้วนดีนะคะเด็กๆว่า ใช้ไม้มลายหรือใช้ไม้ม้วนดีคุณครูเลือกไม้มลายค่ะ โอ้ผิดเลยนะคะผิดเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะโอ้โดนพ่นไฟหน้าดำปื้ดหมดแล้ว ต่อไปคำว่าภาคใต้ภาคใต้นะคะ ภาคใต้ คำว่าภาคใต้ สระไอไม้มลายหรือสระไอไม้ม้วนนะ คุณครูเลือกสระไอ ไม้ม้วนถูกต้องค่ะ ต้องอีกแล้วเย่ไปต่อ บ้านฉันอยู่ ใกล้ตลาดเห็นไหมคะใกล้นะคะมีไม้โทนะคะกอรอไอไกลไม้โทใกล้เอ๊ะใกล้กับไกลเมื่อกี้เป็นจำได้ไหมเมื่อก่อนหน้านี้ข้อก่อนหน้านี้เป็นคำว่าไกลเพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เป็นคำว่าใกล้นะคะไกลใช้ไม้มลายใกล้ใช้ไม้ ม้วนค่ะ ไม้ม้วนถูกต้องค่ะ ต้อง นะคะต่อไปคำว่าไว้ใจ ไว้ใจนะคะเอ๊ะสระไอไม้มลายหรือไม้ม้วนนะไว้ใจ ครูเลือกไม้มลายถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่าไข่ไก่ ไข่ไก่เอ๊ะ ในยี่สิบม้วนมีคำว่าไก่เป็นไม้ม้วนไหมนะ ไม่มีเพราะฉะนั้นต้องเป็นไม้มลายแน่เลย ถูกต้องค่ะไม้มลาย ต่อไปคำว่าน้ำใส น้ำใสโอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส น้ำใสสระไอไม้ม้วนหรือไม้มลายนะ คุณครูเลือกไม้ม้วน คุณครูเลือกไม้มลายขออภัยนะคะ ผิดค่ะต้องเป็นสระไอไม้ม้วนน้ำใสนะคะอ่ะภูผากับน้ำใสที่เราอ่านในภาษาพาทีนะคะเราอ่านบ่อยๆใช่ไหมคะอ้าวโดนพ่นไฟหน้าดำเสียแล้วไปต่อค่ะ ต่อไปคำว่าลำไย ลำไย เอ๊ะลำไยใช้ไม้ม้วนหรือไม้มลายนะลำไยก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะมีรสชาติหวานนะคะแต่กินเยอะไม่ดีกินเยอะแล้วเออไม่รู้ว่าเด็กๆเป็นเหมือนคุณครูไหมเวลาคุณครูกินเยอะแล้วครูจะจะเอ่อร้อนในนะคะทานได้แต่ทานได้ไม่เยอะนะคะเอ๊ะคุณครูเลือก ไม้มลาย ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่าไอน้ำไอน้ำคืออะไรไอน้ำก็คือเวลาที่เราต้มน้ำให้เดือดใช่ไหมคะจะมีไอน้ำไอน้ำเนี่ยระเหยขึ้นมาใช่ไหมเราเรียกว่าไอน้ำ ไอน้ำ ไม้มลายหรือไม้ม้วนเนาะคุณครูเลือกไม้มลายถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่าใบไม้ ใบไม้ เอ๊สระไอไม้มลายหรือไม้ม้วนนะที่เด็กๆเคยเห็นบ่อยๆใบไม้คุณครูว่า คุณครูว่าเป็นไม้ม้วนแน่ๆเลย อ่าถูกต้องค่ะไม้ม้วนนะคะ ต่อไปคำว่าไฟฟ้าไฟฟ้า ไฟฟ้านะคะที่เราใช้อยู่ทุกวันนะคะอ่าไฟฟ้า เอ๊ไฟฟ้า เอ๊คำว่าไฟเนี่ยไม่มีอยู่ในยี่สิบม้วนจำจงดีของคุณครูนะเพราะฉะนั้นเราเป็นไม้มลายแน่เลย ถูกต้องค่ะ ต่อไปในตู้ ในตู้ ผู้ใหญ่หาผ้าไหมให้สะใภ้ใช้คล้องคอใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู สิ่งใดอยู่ในตู้อ่าในตู้สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียง คำว่าในนะคะมีอยู่ในยี่สิบม้วนของคุณครูนะคะอยู่ในมีมีอยู่ในยี่สิบม้วนในบทกลอนนั่นเองเพราะฉะนั้น สระไอไม้ม้วนค่ะ ต่อไปคำว่าอะไร คำว่าอะไรเอ๊ะไม่มีอยู่ในยี่สิบม้วนของคุณครูต้องเป็นไม้มลายแน่นอนเลย ถูกต้องแล้วค่ะ พูดไวนะคะหน้าไม่ดำ ต่อไปค่ะใยแมงมุม ใยแมงมุม เอ๊ใยแมงมุม เออใยแมงมุมน่าจะเป็น ไม้มลายหรือไม้ม้วนนะ คุณครูว่าต้องเป็นไม้ม้วนแน่เลย ถูกต้องค่ะ บ้าใบถือใยบัวใช่ไหมคะคำว่าใหญ่ อ่าคุณครูจำได้ อ้าวคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะคะคำว่าใบ้หวยโหถูกใจมากเลยคำนี้ใบ้หวยนะคะแต่คุณครูไม่ได้ว่าใบ้หวยนะคะอ่าเป็นคำนะคะคำว่าใบ้หวยเอ๊ะคำว่าใบ้คำว่าใบ้มีอยู่ใน ยี่สิบม้วนอยู่ในบทกลอนยี่สิบม้วนบ้าใบ้ถือใยบัวเห็นไหมบ้าใบ้ถือใยบัวคำว่าใบ้เพราะฉะนั้นคำว่าใบ้ต้องเป็นสระไอไม้ม้วนแน่นอน ถูกต้องค่ะ โอ้นะคะอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเด็กๆน่ารักมากนะคะเด็กๆตั้งใจเรียนนะคะหวังว่านะคะอ่ะ เกมและก็ความรู้ที่ครูสอนในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะกับเด็กๆแล้วก็อย่าลืมนะคะสามารถไปฝึกท่องบทกลอนนะคะ บทกลอนอ่ะที่ให้ท่องจำนะคะคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนมีอยู่ยี่สิบคำนะคะถ้าเราจำได้นะคะจะ เราก็จะสามารถนะคะตอบคำถามหรือว่าแยกคำนะคะได้ง่ายขึ้นว่าคำใดใช้สระไอไม้มลายคำใดใช้สระไอไม้ม้วนค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูใจขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ